ข้างหน้าผมนะครับเป็นถนนลาดพร้าวนั่นเอง ซึ่งมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองพาดผ่านนะครับผม และข้างหน้าเราจะไปเลียบด่วนกันนะครับผม ซึ่งเส้นเลียบด่วนนี้นะครับอนาคตนะครับอนาคต เขาจะมีรถไฟฟ้าสายสีเทานะครับผม ซึ่งจะพาดผ่านนะครับจากไหนล่ะครับผมจากวัชรพลนะครับผม วัชรพลไปทองหล่อนะครับผมวัชรพลอยู่ที่ไหนหรือครับ วัชรพลก็อยู่แถวเส้น <coughs> นวมินทร์นะครับผม เส้นนวมินทร์ก็ตรงสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนั่นแหละครับสถานีวัชรพล ซึ่งก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้า สายสีชมพูนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผม เนี่ยครับตรงนี้คือเลียบด่วนนะครับฝั่งไปทองหล่อนะครับผม ซึ่งเขาคงไม่สร้างฝั่งนี้นะครับรถไฟฟ้าน่าจะสร้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อจะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับสถานี71นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ว่า เขาจะสร้างกันจุดไหนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูรถข้างหน้านะครับ ความจริงเลนนี้เขาให้กลับรถนะครับแต่ว่ารถข้างหน้าเขารีบนะครับเขาบึ่งมาเลยเพื่อที่จะแซงนะครับผมแล้วก็ ต้องเข้าไปเลนกลางอยู่ดีครับผมเพราะว่า ฝั่งนี้เขาให้กลับรถนะครับ เนี่ย เราก็กลับรถนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องดูรถด้วยนะครับผม โอเคเราก็ออกมาแล้วนะครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็เส้นเลียบด่วนนั่นเอง ซึ่งฝั่งนี้ก็จะไปวัชรพลนั่นเองแล้วครับผม ซึ่งก็น่าจะสร้างตรง ริมฟุตบาทนั่นแหละครับ ถ้าจะสร้างนะ แต่ไม่รู้จะได้สร้างหรือเปล่านะครับผม ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับผม ว่าจะได้สร้างหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้จากเดิมนะครับเขาให้กทมสร้างนะครับผม แต่ว่ากทมบอกว่ามันเปลืองงบ ขอให้รฟม.สร้างดีกว่าเพราะจะได้เชื่อมต่อกันนะครับเพราะรถไฟฟ้าสายสีชมพู ต้นทางนะครับเป็นของรฟม.นะครับแล้วก็ผ่านมาก็สีเหลืองข้างหน้าเราเนี่ยครับก็เป็นของรฟม.เหมือนกันนะครับและไปแถวแถวพระราม 9ก็ สายสีส้มนะครับที่ยังรอเปิดอยู่นะครับ ก็เป็นของรฟม.เหมือนกันนะครับซึ่งมาจากศูนย์วัฒนธรรมนั่นเอง ส่วนปลายทางเป็นของ BTS นะครับซึ่งที่ กรุงเทพดูแลกันอยู่นะครับผม ดังนั้นผ่านรฟม.มากกว่าเขาเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้รฟม.สร้างสิจะได้ ไม่ต้อง เสียค่าโดยสารซ้ำซ้อนเพราะว่าต้องมีค่าธรรมเนียมแรกเข้าไงครับถ้าเป็นของรฟม.เหมือนกันก็ ค่าธรรมเนียมแรกเข้าก็ไม่ต้องนะครับผม เนี่ยครับก็จะสร้างริมฟุตบาทตรงนี้แหละครับผม ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับเนี่ยริมฟุตบาทเนี่ยแหละครับ เพราะว่า มีที่เยอะแยะนะครับ ถ้าสร้างตรงแถวข้างเลียบด่วนมันไม่มีที่แล้วเนี่ยนะครับ มันไม่มีที่ที่จะลงเสาตอหม้อนะครับก็เลยน่าจะสร้างตรงริมฟุตบาทมากกว่านะครับผมเพราะตาม โมเดลนะครับโมเดลที่เขาทำเป็นแบบ VO Present นะก็จะอยู่ตรง ริมฟุตบาทนี่แหละครับ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไร เราก็ กันไว้นะครับกันรถข้างหลังนะครับเพื่อให้เขาออกแหมมารยาทดีซะงั้น เนี่ยครับนี่คือรถไฟฟ้าสายสีเทาก็ตรงริมฟุตบาทเนี่ยครับจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับถ้าเกิดขึ้นทันผมอยู่กทมผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆเห็นนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะไม่รู้ปีไหนกันแน่นะครับผม ต้องรอดูกันนานๆเลย ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าโฮมโปรกันดีกว่า แค่นี้ก่อนนะครับ